ฉันเพิ่งนึกได้ว่าฉัน
ไว้ โอ้ย
มิโคโตะเธอโอเคไหม
ฮะ
เอ้ยบ้าเอ้ยอีกแล้วเพราะฉันไม่ระวังเอง
อีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไรหรอกฉันคิดว่ามันนั่นที่จะไหลง่ายนะเมื่อคืนมันก็ไหลเหมือนกัน
ไม่มันคือความผิดของฉันฉันจะเช็ดออกให้เดี๋ยวนี้แหละ
เปล่าจริงนะ
รอยแผลเป็นที่อยู่ทางด้านขวาของหน้าของเธอที่ปกติจะถูกปิดไว้เป็นแผลที่เธอได้รับมาตอนมัธยมต้นมิโคโตะเหมือนมีแรงดึงดูดที่จะดึงดูดคนอื่นเข้ามาหาเธอแต่การดึงดูดนั้นมันก็ไม่ได้ดีเสมอไป ความอิจฉาความเกลียดชังความริษยาอารมณ์ด้านลบ พวกนั้นค่อยๆกัดกินจิตใจของเธอทีละนิดทีละนิด และรอยแผลเป็นนี้คือผลลัพธ์ มิโคโตะไม่สมควรที่จะถูกลงโทษฉันสิต้องรับผิดชอบทั้งหมด ย้อนกลับไปฉันอายว่าฉันจะรู้สึกเกี่ยวกับเธอยังไงฉันเลยทำตัวออกห่าง ทั้งที่ฉันสังเกตว่ามีอะไรไม่ปกติมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับเธอเหตุผลที่มิโคโตะได้เปลี่ยนไปเพราะฉันคนเดียวที่สนิทใกล้ชิดกับเธอไม่ได้ปกป้องเธอ ตอนนี้นี่แหละฉันจะเป็นคนปกป้องเธอก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก แต่สำหรับคนอย่างฉันที่จะไปสารภาพความรู้สึกพวกนั้นกับเธอ นั่นคงจะกระทันหันเกินไป เลือดของเธอหยุดไหลแล้วนะจมูกของเธอยังเจ็บอยู่หรือเปล่าถ้ามีอะไรปกติบอกฉันโอเคนะ
นี่คือความสุข ฉันรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย งั้นฉันหวังว่านายจะคอยดูแลฉันวันนี้นะ บาดเจ็บก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่นะ พอเมื่อฉันเจ็บทากาเสะคงจะมาสนใจฉันเต็มที่ ชีวิตมัธยมต้นของฉันมันแย่ที่สุดเลย ทากาเสะคงเริ่มหลีกเลี่ยงฉัน ฉันได้รับแผลเป็นนี่จนฉันอยากตาย แต่ว่ารอยแผลเป็นนี่มันนำพานายกลับมาหาฉัน มันทำให้นายเริ่มกลับมามองฉันอีกครั้ง แต่ฉันแน่ใจว่านั่นมันเป็นเพียงแค่ความสงสาร หน้าของฉันมันหยุกหยิกน่ากลัวและน่าเกลียด ไม่มีทางที่คนอย่างนายจะมาหลงคนอย่างฉันหรอก ที่นายมาอยู่กับฉันเพราะความสงสารใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะ ขอบคุณนะทากาเสะคุง
หืมเออได้สิ
นั่นแหละว่าทำไมฉันต้องทำให้แน่ใจว่านายจะไม่เกลียดฉัน ฉันต้องทำให้แน่ใจว่านายจะไม่เบื่อฉัน ฉันจะทำตัวน่าสงสารเพื่อที่นายจะได้อยู่กับฉัน ฉันต้องการตอบแทนนาย ถ้ามีอะไรสักอย่างที่สามารถทำได้
เอาอีกแล้วนะคราวนี้นี่มันเป็นความผิดฉันนะไม่ใช่ความผิดเธอ
เพราะว่าแม้แต่คนอย่างฉันก็อยากจะอยู่ข้างๆนายตลอดไป สำหรับคนอย่างฉันที่หวังว่านายจะมาตอบความรู้สึกนี้ นั่นคงเป็นความหวังที่เกินตัวเกินไป